โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
สนับสนุนรายการโดยแลนจันเจ้า สมุไล Wi-Fi The world is yours กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเมือง Yan'An ในเวลาค่ำๆ โดยเมืองนี้เคยเป็นฐานที่มั่นในการปฏิบัติการของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเมื่อหลายสิบปีก่อน และตอนนี้พื้นที่เกือบทั้งหมดได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี อาคารบ้านเรือนต่างๆ จึงมีสัญลักษณ์ของพรรคนี้นั่นเองครับ
และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเมือง Yan'An อย่างเป็นทางการแล้วครับโอ้โหตอนนี้ก็เวลาทุ่มหนึ่งนะฮะตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ถนนหงเจียนะครับเป็นถนนแบบว่ามีแหล่งช้อปปิ้งอยู่ข้างทางนะครับสองฝั่ง เพียบเลยนะครับผมแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะมากันนะครับช่วงนี้อ่าแล้วเมืองนี้นะครับมีความสำคัญก็คือเป็นที่ตั้งของพรรคคอมมิวนิสต์อ่าใครที่อยู่พรรคคอมมิวนิสต์นะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเขาก็ต้องมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่เมืองนี้ครับแต่ตอนนี้เราไปหาของกินก่อนหิวแล้วนะฮะแล้วก็ไปเดินชม nightlife ของที่นี่กันตามมาเลยครับ ที่นี่บอกเลยว่า ดูหรูหรามากนะครับและสังเกตตามอาคารนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ดาวสีแดงนะครับผมก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของคอมมิวนิสต์นะครับผมที่เขามาสนับสนุนนะครับเอางบประมาณนะครับผมมาสร้างสิ่งต่างๆให้กับเมืองนี้นะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเมืองนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยการเกษตรก็ไม่ได้ เศรษฐกิจก็ไม่มีอะไรนะครับแต่พอพรรคคอมมิวนิสต์ได้เป็นรัฐบาลนะครับเขาก็เอางบประมาณนี่แหละมาพัฒนาเมืองแห่งนี้นะครับให้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ ก็จะสังเกตได้เลยว่าทุกที่ที่เราไปในเมืองนี้นะครับก็จะมีดาวสีแดงนะครับอยู่บนอาคารหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ตามห้องต่างๆอย่างโรงแรมที่ผมจะไปพักเนี่ยก็มีรูปเหมือนกันเป็นทหารยืนเรียงกันเลยตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีครับ ก็บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันดีกว่า บรรยากาศโดยรวมนะครับสถาปัตยกรรมนะครับก็ตกแต่งแบบจีนเลยนะครับ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ยมีโรงหนังด้วย นี่มีโรงหนังด้วยฮะ แวนการ์ดซีนีม่า ขายป๊อปคอร์น ก็จะมีร้านค้า แล้วก็จะเป็นถนนเนี่ยยาวไปเรื่อยๆเลยครับใหญ่มากยาวมากนะครับ นะเจอร้านขายของครับ ของกินด้วย นี่อันนี้ดีกว่า อันนี้นะครับเป็นมังสวิรัตินะครับ ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะฮะก็เขาทำมาจากแป้งนะครับผมที่เขาไปนวดนวดนวดแล้วก็เอามาทำแล้วก็ให้มันเหมือนรสชาติเหมือนเนื้อสัตว์นะครับผมชื่อภาษาจีนชื่อว่าเมี่ยนจริงอ่า ไม้ละสามหยวนนะครับอยากจะรู้เลยว่ารสชาติจะเป็นยังไง เพราะข้างๆนะข้างๆเนี่ย ขายเต้าหู้เหม็นเคยกินแล้ว <laughs> เต้าหู้เหม็นกับไส้กรอกแดงแต่ว่าอันนี้ไม่เคยทานก็เลยเดี๋ยวมาลองชิมดูครับ มาล่า อ่าเขาใส่มาล่าไปด้วย Thank you ได้มาแล้วครับ ชิมเลยแล้วกัน อืม เหมือนเหมือนเรากินเนื้ออะไรสักอย่างครับแต่ว่าไม่ใช่เนื้อ แล้วก็ มีรสชาติของเครื่องเทศแล้วก็หมาล่า อร่อย อร่อยครับกินร้อนๆอย่างเงี้ยอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยโอ้กินไปเดินเล่นไปสบายเลยครับ แนะนำแนะนำอืม อืม อร่อย ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ร้านอาหารชื่อว่าจังจี้นะครับอยู่ตรงทางเข้าเลยนะครับของถนนนะฮะแล้วเราก็สั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอาหารเสฉวนนะครับเมนูแรกนะครับเห็ดทอดหมูทอดนะครับแล้วก็มากับผงหม่าล่านะครับผมแล้วก็มีหมูผัดพริกผัดผักนะครับแล้วก็อันนี้เป็นผัดผักใส่โสมนะนี่กินแล้วเนี่ยจะชูกำลังดีมาก แล้วก็อันนี้อลังการมากครับคือปลาทอดต้มใส่เส้นถั่วปากอ้านะครับน้ำซุปมีสองแบบแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะครับแล้วก็มีเขาโยกนะครับที่กินเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์อ่าเขาบอกว่าคนฝรั่งที่คิดค้นแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมาก๊อปปี้ไอเดียนี้มาจากที่เมืองจีนเลยนะคนจีนเนี่ยเขากินเอาแป้งสองฝั่งแล้วก็ใส่เขาหยกตรงกลางแล้วประกบแล้วก็กินอ่าแล้วก็เมนูสุดท้ายครับเป็นหมูสามชั้นโอ้โหเด้งมากเลยอ่ะหมูสามชั้นผัดพริกนะครับมีชื่อเมนูว่าหมูพันปีเออแค่ชื่อก็อลังการแล้วครับและเครื่องดื่มของเราก็จะมีชาแล้วก็อันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากก็คือโค้กต้มขิง ทำไมต้องไปต้มกับขิงผมถามเขาเขาบอกว่า คือเมืองเนี้ยมันหนาวก็เลยต้องกินแบบว่ากินขิงเข้าไปเพื่อให้เราเนี่ยบำรุงร่างกายเพื่อที่จะได้ไม่เป็นหวัดเพราะเราออกไปข้างนอกเนี่ยอากาศมันหนาวก็ต้องกินเนี่ยครับ เครื่องดื่มที่ต้มกับขิงก็คือโค้กต้มขิงนะครับ แล้วบ้านเรากินเย็นๆเนาะ นี่เทมาควันขึ้นเลยครับ ชิมก่อนแล้วกัน เฮ้ยอร่อยนะกินง่ายเฮ้ยตอนนี้ไม่ได้กินยากกินง่ายครับ มีความหวาน กลิ่นขิงอะไรเงี้ยรสชาติของขิงก็น้อยลงครับไม่ได้แบบว่าเหมือนชาขิงอะไรเงี้ยไม่ใช่อันนี้คือจะแบบ กินง่ายครับกินง่ายเด็กๆกินได้โอ้โหกินแล้วร้อนทันทีตอนนี้ร้อนละร้อนละนะฮะมากินอาหารกันเลยดีกว่าครับอ่ะเมนูแรกที่จะชิมก็คือนี่เลย <laughs> ปลาทอดครับผมเล็งมานานแล้วแล้วก็นี่อันนี้คือเส้นถั่วปักอ้านะครับ จะเส้นใหญ่อย่างนี้แล้วก็ เนื้อปลาโอ้ย แล้วก็น้ำซุปนะครับ ต้องชิมน้ำซุปด้วย เออ หอมมาก อืม ดีมาก อร่อยมากรสชาติกลมกล่อมมากครับออกเค็มๆมีความ พริกไทยหน่อยๆชิมเนื้อปลาครับ อืม เนื้อปลาจะมีรสชาติเค็มๆนะครับแล้วก็นุ่มมากหอมมากแล้วก็อร่อยมากครับเนื้อปลา ชิมกับน้ำซุปครับ อ๋อสดชื่นมากถ้ากินกับข้าวสวยด้วยเนี่ย เข้ามากเลยครับนะเมนูต่อไปครับ เป็นเมนู อันนี้ดีกว่าหมูพันปีฮ่า หมูพันปีชิ้นไหนดีชิ้นนี้แล้วกัน จิ้มซอสหน่อย โอ้ น่ากินมากครับ ไปแล้วล่ะครับ อืม เด้งดึงเลย อือหือ มันละลายในปาก รสชาติจะมี เค็มนำมาก่อนเลยแล้วก็มีความเผ็ดของพริกที่ใส่มาแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากนะครับพริกก็จะเป็นพริกตัวนี้นะครับกินน้ำได้ อืม อร่อยครับแต่แนะนำให้กินกับข้าวนะครับเพราะว่าความเค็มเนี่ยเค็มนำอยู่ต้องกินกับข้าวด้วยถึงจะพอดีนะครับมา ต่อไปเขายกวิธีการกิน หยิบแป้งขึ้นมานะครับแป้งจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็ อือหือ นำนะครับเนื้อหมู ที่เขา ทำมาให้เราเนี่ยใส่ ลงไปอย่างนี้เลย ฟับชับ แล้วก็ ไม่รีรอครับ ไปแล้วนะครับ อืม อืมฟินมากครับ แป้งนุ่มๆกับเนื้อข้าวหยกที่แบบ ต้มตุ๋นจนมาแบบละลายในปากครับ กินข้าวกับแป้งนี่คือแบบ เด็ดมากเป็นเมนูที่มาแล้วไม่ควรพลาดนะครับสามเมนูที่ผมกินไปเมื่อกี้นะครับอร่อยจริงๆเมนูถัดไปครับช่างเยี่ยวนะครับแปลว่า ยากับภูเขาอ่าก็คือยาที่ได้มาจากภูเขาก็คือรากนะครับสมุนไพรชนิดหนึ่งหรือว่าโสมนั่นเองครับกินเข้าไปนะครับดีต่อสุขภาพ อืม กินง่ายครับอร่อยเหมือนผัดผักนะครับผัดกับน้ำมันดีครับ
หลังจากอิ่มอร่อยกับอาหารมื้อสุดพิเศษนี้แล้ว พิธีกรของเราขอตัวไปพักผ่อนก่อน และพรุ่งนี้เราจะพาไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าอัศจรรย์อีกหนึ่งอย่างของเมือง Yan'An นั่นก็คือน้ำตกหูโข พบกันในช่วงหน้าครับ เที่ยวจีนไม่มีสิ้นสุด ปักหมุดเมือง Yan'An ตื่นตาไปกับธรรมชาติที่งดงามดุจสวรรค์แกรนด์แคนยอนยูชาโก ชมผิวของหินระลอกคลื่น สร้างสรรค์โดยธรรมชาติเมื่อ สิบ ล้านปีก่อน ตื่นตาไปกับมหาน้ำตกหูโค ใหญ่เป็นอันดับสองของจีน สักการะศาลเจ้ากวนอู ศาลเจ้าแห่งแรกที่เป็นบ้านเกิดของกวนอู ขอพรสุขภาพ โชคลาภและเงินทอง ออกเดินทางวันที่ สิบถึงสิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ด วัน ห้า คืน จากราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จำนวนจำกัดเพียง สามสิบ ท่านเท่านั้น โทรเลย ศูนย์หกห้า แปดเจ็ดเก้า สามเก้าสามหก
และแม่น้ำฮวงโหแห่งนี้นะครับคนจีนเนี่ยยกให้เป็นแม่น้ำแม่แห่งชาวจีนเลยนะครับป้ายเขียนข้อความนะครับขอพรจากแม่น้ำฮวงโหแห่งนี้เจอแล้วครับมหาน้ำตกหูโคมหาน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในแม่น้ำฮวงโหอลังการมากๆเลย โอ้หัวเปียกแล้วตอนนี้